เราทุกคนไม่ได้หยุดอยู่กับที่ มนุษยชาติถูกสร้างสรรค์เพื่อการมุ่งหน้าสู่จุดหมาย ถึงบางครั้งเราอาจล้มบ้างโซเซบ้าง แต่เราก็ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ ที่จะเดินหน้าต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด มุ่งสู่เส้นทางแปลกใหม่ไปด้วยกัน ทะยานเหนือทุกขีดจำกัดที่เคยมี เริ่มไปด้วยกันเพื่อค้นพบเส้นทางที่ดีกว่า เส้นทางที่จะนำเราทุกคน ไปสู่ก้าวใหม่ต่อไปแบบไม่สิ้นสุด เดินหน้าไปด้วยกัน Grab.